อัปเดตรถเข้าใหม่ รถโคตรสวย โคตรแจ่มนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรไม่ได้ นอกจาก All New X Series ปี 2015 คันนี้ครับ มาดูความสวยงามของคันนี้กันบ้างครับ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight นะครับ ชุดสเกิร์ตรอบคันและก็แม็กเดิมจากโรงงานนะครับ บอกแล้วว่ารถคันนี้เดิมมากสวยมากจริง ๆ ครับนะ นี่เห็นไหมไฟท้าย แล้วก็สติ๊กเกอร์คงความเป็น X Series ของเขาครับเนี่ยมาดูในส่วนของด้านในกันครับ บอกเลยว่าด้านในนี่แจ่มมากครับ นี่ด้านในสีแดงดำสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับคอนโซลเดิมนะครับ สีดำเครื่องเสียงเดิมพวงมาลัยเดิม เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ดูครับสวยจริง ๆ ครับเนี่ยครับ ภายในโคตรสวยครับ เป็นเบาะหนังแล้วนะเบาะหนังสีดำตัดด้วยแดงครับ เป็นเอกลักษณ์ของ X Series ครับและที่สำคัญมาดูกันนี่มาดูกันนี่มาดูกันนี่นะครับ เลขไมล์คันนี้น้อยมากครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรถปี 2015 นะครับประมาณ 9 ปีนะครับ เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน เลขไมล์อยู่ที่ 105,795 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ รถแบบวิ่งน้อยมากครับ ใครได้คันนี้ไปบอกได้เลยว่าคุ้มโคตรๆครับนะครับ สวยงามมากนะ มาดูห้องเครื่องกันครับ ว่าห้องเครื่องเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้างไหม ผมบอกได้เลยครับ ไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะ รถเดิมยังไงนะครับ ต้องเป็นอย่างนั้นครับ นี่รองเดิมทุกอย่างเดิมคานหน้าเดิมนะครับแผ่นเพจเดิมนะฝาโปรงเดิม เดิมทุกอย่างครับ เครื่องดีเครื่องแน่นแน่นอนครับคันนี้สำหรับ Isuzu All New X ปี 2015 คันนี้นะครับ ดาวน์อยู่ที่ 999 บาทนะครับ ทุกท่านนะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทเองนะครับ นี่ดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันภัยรถยนต์ให้เหมือนเดิม และก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 20,000 กิโล รับประกันโครงสร้างไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่ตัดต่อไม่จมน้ำแน่นอนครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถสวยๆคันนี้ไปใช้งานก็เรียนเชิญที่สูงเนินรวมรถของเราครับ